แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา วันหนึ่งมันถูกฝนไหล ลงจากบนหลังคา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา วันหนึ่งมันถูกฝนไหล ลงจากบนหลังคา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุก
นอนยังครับ เปิดประตูหน่อย
มีธุระอะไรคะ
ไม่มีธุระ มีแต่คิดถึง
ปล่อย นี่คุณอะไร
เดี๋ยวพี่ก้าตื่น คุณไปไหนมา
ก็ฉันบอกคุณแล้วไงว่าฉันไปฟิตเนส ใจคอคุณเนี่ยจะไม่ให้ฉันออกไปไหนเลยหรือไง
ให้ แต่ต้องมีผมไปด้วย แล้วคุณไปกับใครมา
เกินไปแล้ว คุณมีสิทธิ์อะไรมาถามฉันไม่ทราบ
ตอนนี้ยัง แต่อยากมี รอคุณให้อยู่
เชิญรอต่อไป
โหใจร้ายจังเลยอ่ะ
บอกเลยนะคะ ฉันน่ะไม่เหมือนกับผู้หญิงที่ผ่านมาของคุณหรอก ที่เจอปุ๊บ แล้วจะให้คุณปั๊บหรอกนะคะคุณสงกรานต์
แล้วต้องทำยังไงอะครับคุณถึงจะยอมให้อะ
คุณก็แค่ ต้องยอมฉันทุกอย่าง
แค่นั้นเองนะครับ
แล้วก็ ต้องทำให้ฉันรักคุณให้ได้ ไงคะ ยากมากใช่ไหมล่ะ
คนอย่างผม ชอบอะไรที่มันยากๆครับ
คนอย่างฉัน ไม่มีคำว่า ง่าย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องคอยดูต่อไปครับ
ฉันจะคอยดู แบบไม่กระพริบตา
BUGABOO อินเตอร์